ป้าเพิ่นจะมาหับ ป้าเพิ่นจะมาหับอยู่ขอนแก่น ตามจริงเขาจะไปส่งอะไรแต่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เลยแต่มารับกันพี่น้อง มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เลยคุณป้าแจ๋วก็เลยได้มารับที่ขอนแก่นใช่ไหมคะ
เออเราจะขึ้นเครื่องบินมาไหมอ่ะ
ขึ้นรถค่ะ ในตากลับรถค่ะไม่ได้กลับเครื่องบินนะคะ วันนี้นะ ไม่ได้กลับเครื่องบินนะคะกลับรถนะคะไม่ได้กลับเครื่องบิน
ทำไม
หายใจกับบ่ออกทางดัง หายทางปากคนอย่างเอ้ย หายใจได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่นี่
โทรศัพท์เมื่อกี้ทำไมไม่เอามาหนูยังดูโทรศัพท์เมื่อกี้
อยู่รถคันนู้นละ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องดูหรอกอยู่รถคันนู้น ไปถึงร้านไปถึงร้านไปถึงร้านค่อยดูรอนาตี้อยู่
แล้ว
รอหมูเด้งอยู่หมูเด้งมาแล้วนี่ หมูเด้งมาแล้วข้างหลังอ่ะ
น่าเหรอ
อืม
อ้าวไม่เห็นเลยเหรอ
อยู่ข้างหลัง
โอ้ย ทำไมไม่ไปอ่ะ
รถสีเหลืองมันมีอะไรมันมันมีลมเข้าไหมเวลาหนูขี่บอก เอฟ ซี สิ มีลมแบบบึ้นยืนยกล้อได้ไหม
น้ำมันแรงๆอ่ะมันมัน ต้นไม้มันปลิว
อืม
เฮ้ยฮะ มา เฮ้ย
โอ้ยหัวใจหายใจ
พาไปหาหมอที่จำไม่ได้เลยไง
ก็หาหมอหมอว่าเป็นไร หายใจออกไหม
อ๋อ
ให้ตาหายใจบ่ออกโอ้ยหล่ะเอ้ยตื้อตัว น่าสงสารจังเลย แล้วก็หายแล้วนะ แล้วก็หายใจปกติเหมือนคนแล้ว สวัสดีครับผมก่อน สวัสดีครับมากินส้มตำครับก่อนกลับบ้านครับป้าจะมารับแล้วครับผม หิวข้าวไหมหิวข้าวยกมือขึ้นใครหิวข้าวมัมมัม
ยกมือขึ้นเร็ว
ใครหิวข้าวมายกมือขึ้นเร็วใครหิวข้าวย
กมือขึ้นเย้
อันนี้อะไรนี่ อะไรนี่
มีโพ่
ใครกินข้าวมัมมัมข้าวมาแล้วหนึ่งน้ำมาแล้วหนึ่ง
อืม
ย้ายเข้าข้างในได้นะคะข้างหลังจะเย็น
ครับ
ก็เลิศอยู่เดี๋ยวมันไม่มีคนมือไผ่
ใช่ค่ะมันเป็น
วันนี้พาน้องมากินข้าวนะครับ
แนะนำค่ะ
ไม่
อืมหิวเข่าอ่ะ โอ้ยสากินไก่หมุนเหรอวันนี้นะ กินไก่
อาชีพกับว่ามันมันเป็นยังไงมันมันไม่ใช่แบบที่หนูคิด
อร่อยมากน้ำจิ้ม
เอาเอาไปก่อน
จิ้มเด็ก
ร้อนเหรอ
ใหญ่หลายเนี่ยนะพ่อ
บอกว่ามัน เห็นไหมมาไหม
นี่ไงข้าวเหนียว
เดี๋ยวกินดูก่อนมันมันเหมือนกันคล้ายๆกันดูก่อนเห็นไหมก็มันมาเหมือนกันเลย
ข้าวเหนียว
เออชกเอาเลยเอาเอาชกเอา ทำไมโอ้ยมันกดเปลี่ยนนะเจ้านี่
เปิดกล้องเองความเมื่อกี้
เปิดกล้องถ่ายรูปพร้อม
อันนี้กินไก่หมุนนะครับ
ถ่ายแล้วไม่กันลบออกบ่บ่รอติ
แล้วก็ไก่ปลาเผา
มาโตเกียวมา มาเร็วๆโตเกียวกินไก่เร็ว ข้าวเหนียวนี่แหละครับนี่ อือหือ
อร่อย
กินข้าวได้เดินทางเถอะอีกสามชั่วโมง
เอามาพี่กันได้ไหมมีความ
เอาตั้งตรงนี้ให้หน่อยครับ
เอามันไปเข้มก่อน
โอ้โห อ่ะพอแล้วกินข้าวก่อน กินเขาก่อน
ส่งลูกแล้ว
นี่การละครนี่การละคร
ไอ้ตะ
เบฟเป็นยังนี่ตัวเพิ่นเล่น
นี่ตะ
กินยัง
ครับ
การละครนี่ต้องไปเรียนการละคร
ไปไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเกี่ยวบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายย่าด้วยสวัสดีค่ะย่าด้วย สวัสดีค่ะย่าด้วย
สวัสดีค่ะ ใครนี่ แม่แซมเขาไม่กลัวกันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
อันนั้นแม่หมูเด้ง
เอากันอ่ะ
คืออะไรที่สลับมันเกี่ยว
ไปไปเขาบอก
ไปไปมาคำหมอกทาง
หรือบอกพ่อไปรับอีกนะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพ่อด้วยนะครับ
จังมาด้วยมือแรงมา
นะคะ เดี๋ยวละ
หมอนัดไปนอนโรงพยาบาลเลย
ไปก่อนนะจ๊ะ
นอนได้เหรอ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายย่าอีกยิ้ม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 
ไอ้จับมือหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
จับมือหน่อย เย้ shake hand shake hand
บ๊ายบายหมูเด้งยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ตาสั่งตาสั่ง
เลี้ยงง่ายหลายจ้ะ